หน่วยหน่วยฐาน เอส ไอ เป็นหน่วยที่ระบบ หน่วยวัดด้วยประเทศกำหนดไว้เป็นพื้นฐาน โดยหน่วย เอส ไอ อื่น ๆ ที่เรียกว่าหน่วยอนุพันธ์ เอส ไอ จะเกิดจากการนำหน่วยฐาน เอส ไอ มาประกอบกันทั้งหมด หน่วยฐาน เอส ไอ มีทั้งหมด เจ็ด หน่วย ได้แก่ เมตรสำหรับวัดความยาว กิโลสำหรับวัดมวล วินาทีสำหรับวัดเวลา แอมแปร์สำหรับวัดกระแสไฟฟ้า เคลวินสำหรับวัดอุณหภูมิ อุณหพลวัต แคนเดลาสำหรับวัดความเข้มของการส่องสว่าง โมลสำหรับวัดปริมาณของสาร หน่วยอนุพันธ์ เอส ไอ คือหน่วยที่เกิดจากการรวมกันของหน่วยฐาน เอส ไอ โดยการคูณหรือหาร เพื่อใช้ในในเรื่องการวัดและการแสดงปริมาณต่างๆ ซึ่งหน่วยอนุพันธ์สามารถ มิได้มาจากเอ้ยมิได้มากมายไม่จำกัด เนื่องจากปริมาณต่างๆในโลกที่ ในโลกนี้ที่คนเราอยากรู้ก็ไม่สามารถจำกัดได้ เพียงแต่เลือกหน่วยพื้นฐานมาประกอบเข้าด้วยกันให้ถูกต้อง คำนำหน้าหน่วย ในในระบบหน่วยการวัดระหว่างประเทศมีจุดประสงค์เพื่อกะเพื่อให้การแสดงปริมาณมีความกะทัดรัดมากขึ้น คำนำหน้าหน่วยในระบบการวัดระหว่างประเทศ จะเป็นสัญลักษณ์ที่ถูกนำมาวางไว้หน้าหน่วยฐาน เอส ไอ โดยสัญลักษณ์เหล่านี้ จะเข้าไปคูณกับหน่วย เช่น ความยาวของสายรัดพลาสติก หนึ่งพันห้าร้อย เมตร สามารถถูกแสดงในรูปแบบที่สั้นกว่าเดิมเป็น หนึ่งจุดห้า เค เอ็ม หน่วยนอกระบบ เอส ไอ ถึงแม้ว่าหน่วยวัดระบบ เอส ไอ จะได้รับการยอมรับและถูกใช้กันอย่างกว้างขวางในวงการวิทยาศาสตร์และมาตรวิทยา แต่ในบางสังคม และหรือกลุ่มสาขาวิชาชีพ หน่วยวัดอื่น ๆ ของปริมาณหลายชนิดก็ยังคงถูกนิยามใช้งาน มากกว่าหน่วยวัดในระบบ เอส ไอ เช่นกัน